ก็เดินทางเข้าไปในหมู่บ้านอีกรอบนะ เอฟ ซี รอบนี้ก็เอารถกระบะมานะท่านผู้ชม เพราะว่าไปคืนเขานะพี่น้อง เออ ต้องขนข้าวของนะไปคืนเขานะ เอฟ ซี วิ่งทั้งวันอีกแล้วผมวันนี้พี่น้องเอ้ยก็เดินทางนะทุกท่านตลอนตลอนทั้งวันพี่น้องเอ้ย นี่แหละอาชีพของ YouTube นะทำอะไรมันก็ต้องถ่ายเดี๋ยวพี่น้องถ้าไม่ถ่ายมันก็ไม่มีอะไรลงช่องนะ ผมก็ต้องถ่ายไปเรื่อยๆนะ เอฟ ซี นะครับงานขาวดำพี่สาวแดงยังกึมนะฮะนะผมก็ <coughs> ไม่ให้มันมีดราม่านะ เอฟ ซี ลดการกระแสดราม่านะครับก็อย่างที่ผมบอกนะ คนที่จะให้เอ่อเขาเรียกว่านะนะ โอนเงินมาช่วยงานขาวดำหรืออะไรก็ตามนะผมจะไม่รับเนาะเออผมไม่ผมไม่รับนะ เอฟ ซี เพราะว่าเดี๋ยวมันมีเรื่องเงินเรื่องอะไรมาเกี่ยวข้องเนี่ยมันลำบากพี่น้องเอ้ยผมก็เลยไม่รับนะฮะตัดสินใจไม่รับนะก็เอาเฉพาะชาวบ้านในละแวกหมู่บ้านใกล้เคียงเนาะแล้วก็ญาติญาตินะฮะที่มากินทานเท่านั้นนะฮะเออใน เอฟ ซี ก็เป็นเรื่องเป็นราวนะครับไม่อยากให้มันมีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องนะ เอฟ ซี พอมันมีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องเดี๋ยวมันก็ดราม่ากันอีกนะว่าถ่ายคลิปเพื่ออ่าเรียกคะแนนสงสารเดียวเรียกยอดบริจาคอย่างนั้นอย่างนี้ใน เอฟ ซี นะฮะผมก็เลยไม่เอาดีกว่านะครับนะฮะเราพอมี เขาเรียกว่านะหนทางหากินถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูโฆษณาให้เอา นะครับมันจะได้ไม่ถูกข้อกล่าวหาใน เอฟ ซี นะฮะ เรื่องเงินทองทองพี่น้องเอ้ย ผิดกันก็หลายคนและเรื่องเงินเรื่องทองนี่ ส่วนใหญ่มันจะผิด ผิดกันก็เพราะเรื่องเงินเรื่องทองนี่แหละนะครับญาติมิตรมิตรสหายนะ เอฟ ซี ยืมเงินกันแล้วไม่ใช้ก็มี นะครับ เออ มีหมดนะพี่น้อง นั่นแหละผมก็เลยตัดปัญหา ผมถ่ายคลิปงานขาวดำก็จริง ผมถ่ายเยอะเลยนะฮะ วันหนึ่งสามสิบสี่สิบคลิปนะฮะ แต่ว่า ผมไม่ให้ เอฟ ซี โอนเงินมานะฮะ ผมไม่เชิญชวนนะ เอฟ ซี อันนี้อันนี้คือผมไม่เชิญชวนให้ เอฟ ซี นะครับโอนเงินมานะครับ สังเกตดูคลิปของผมผมก็จะถ่ายทั่วไปผมจะไม่แบบเน้าโน้มใจหรือว่าเชิญชวนให้ เอฟ ซี นะครับมาโอนเงินนะฮะเดี๋ยวก็หาว่าผมอมเงินอมอะไรไม่ไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ผมก็เลยตัดปัญหาตรงนี้ออกนะ เอฟ ซี ไม่รับเงินไปเลย นะมันจะดีมากเลย นี่แหละทางเลี้ยวตรงนี้แหละเมื่อวานที่รถเก๋งมันบีบแตรไล่รถผมนะ ผมก็โมโหมากเลย ผมจะเลี้ยวเข้าเลี้ยวเข้าบ้านผมมันก็มาบีบแตรไล่ ไม่รู้บีบแตรไล่ทำไม นะ เอฟ ซี อะไรก็ตามนะ เอฟ ซี ท่านนะถ้าไม่มีเรื่องเงินเรื่องทองมา เกี่ยวข้องอ่ะมันจะอยู่กันได้นาน เพื่อนกันก็เหมือนกันถ้ามีเพื่อน มาขอยืมเงิน นะครับถ้าเขายืมไม่เยอะร้อยสองร้อยสามสี่ร้อย ถ้าให้ได้ให้เขาไปเลยพี่น้องอย่าไปยืม ให้เขาไปเลยเราให้เลย ถ้าให้ถ้าให้ยืมเนี่ยถ้าเขาไม่คืนเนี่ยมันจะผิดใจกันพี่น้องเอ้ย มันจะทะเลาะกันเพราะเรื่องเงินไม่กี่บาทพี่น้อง ผมเป็นอย่างนี้นะ นะถ้ายืมก็คือยืมนะต้องคืนนะพี่น้อง ถ้ายืมแล้วไม่คืนนี่มันไม่ใช่นะพี่น้องเอ้ย เพราะฉะนั้นอยากอยู่กันแบบยาวๆเราต้องอย่ามีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้อง นี่คือทำให้ผม มาทำโครงการ นะส่งต่อเสื้อผ้าให้กับคนที่เขาขาดโอกาส ขาดแคลนตรงนี้นะ เอฟ ซี เราจะไม่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้อง นะครับต่อไปก็จะเป็น เอฟ ซี ถ้าอยากจะช่วยเหลือ นะครับอยากจะทำความดีอยากจะ ให้พวกเรานะครับก็ให้เป็นพวกมาม่าปลากระป๋องพวกเราจะเอาไปแจกพี่น้อง พวกเราจะเอาไปแจกให้กับคนที่เขาขาดแคลนตรงนี้ เสื้อผงเสื้อผ้าของลุงของเล่นนะพี่น้อง นะฮะ ส่วนเรื่องเงินเรื่องทอง เอฟ ซี อยากจะมอบ อ่าเป็นสินน้ำใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมไม่ค่อยอยากจะรับนะหรือว่าอยากจะให้ค่าน้ำมุกน้ำมันอย่างเงี้ย นะ เอฟ ซี ก็ ถ้าให้ด้วยเสน่หาก็ไม่ว่ากันเนาะพี่น้อง ให้ด้วยเสน่หานะครับไม่ได้ถูกบังคับหรือว่าไม่ได้ถูกแนวโน้มนะ เอฟ ซี นะ <coughs> ช่วงนี้เขายิ่งว่า YouTube อ่า ขอทานออนไลน์อยู่ นะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่น้องเอ้ย พวกผมมาขอ สิ่งที่พวกผมขอก็คือเสื้อผงเสื้อผ้านะพี่น้อง นะขอในสิ่งที่มัน อ่า เอฟ ซี ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับเสื้อผ้าที่ใส่ไม่ได้ นะครับ เป็นการอ่า อ่าส่งต่อสิ่งของเนาะ นะครับเป็นการส่งต่อสิ่งของไม่ได้ขอเงิน นะฮะ ทำความดีทำที่ไหนก็ได้นะ เอฟ ซี ทำกับใครก็ได้นะทำที่ไหนก็ได้ เออพี่น้องเอ้ย เร็วนี้จะไปลาวอย่าลืมไป ชมนะ เอฟ ซี พวกเราจะเอาสิ่งของไปให้ นะ คนที่ลาวนะพี่น้อง คนที่เขายังขาดแคลนตรงนี้ นะครับ มาเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานด้วยนะ เอฟ ซี รอบนี้นะครับ ของเราอาจจะเยอะเลยนะ เอฟ ซี อาจจะได้ไปกันสองคันสามคันนะพี่น้อง โอเคครับผมก็ฝากคลิปนะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ